เวลาพูดถึงการเขียน หลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องน่าเบื่อในห้องเรียนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือทักษะที่ทรงพลังมากๆ เลยนะ ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เป็นพลังที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป วันนี้เราจะมาปลดล็อกพลังที่ว่านี้กันครับ ถ้าเคยรู้สึกว่าการเขียนเป็นเรื่องไกลตัว มีไว้แค่ตอนเรียน ตอนสอบ ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่เชื่อเถอะว่าความจริงแล้ว พลังของมันน่ะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลย งั้นเรามาลองออกเดินทางไปพร้อมๆกัน เพื่อค้นพบพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในการเขียน แล้วมาดูซิว่าเราจะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของมันออกมาได้ยังไงบ้าง เอาละครับ เริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยทำไมเราถึงต้องสนใจทักษะการเขียนด้วยครับ มาดูกันครับว่าพลังของมันส่งผลกับชีวิตของเราแบบจับต้องได้ยังไง อย่างแรกเลยนะครับ คือประโยชน์ต่อตัวเราเองล้วนๆเลย การเขียนเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือชั้นดีที่ช่วยจัดระเบียบความคิดที่มันยุ่งยุ่งๆอยู่ในหัวเราทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วพอเราได้ถ่ายทอดความคิดของเราออกมาเป็นตัวอักษรนะ มันยังช่วยสร้างความมั่นใจได้อีกด้วย แล้วพลังของมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่กับตัวเรานะครับ มันยังแผ่ออกไปสู่โลกภายนอกด้วย คนที่เขียนเก่งเนี่ยมักจะพูดเก่ง พรีเซนต์งานได้เฉียบคมขึ้น การทำงานก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แถมยังช่วยให้เราสื่อสารกับคนอื่นในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนขึ้นไปอีก เรียกว่าเป็นทักษะสำคัญในทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ พอเราเข้าใจพลังของการเขียนกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่ภารกิจของมันกันบ้างดีกว่า ว่าเวลาเราจะเขียนอะไรสักอย่าง เราเขียนไปเพื่ออะไรกันแน่ คืองานเขียนทุกชิ้นเนี่ยมันมีภารกิจเฉพาะตัวของมันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพื่ออธิบายให้คนเข้าใจ เพื่อโน้มน้าวใจให้คนคล้อยตาม หรือเพื่อความบันเทิงล้วนๆ การเข้าใจเป้าหมายพวกนี้แหละครับ คือก้าวแรกเลยที่จะทำให้เราเขียนได้ทรงพลังขึ้น ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆเลยนะ การเขียนก็คือศิลปะอย่างหนึ่งครับ เป็นการเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็นในหัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความคิด หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ ให้กลายเป็นสิ่งที่คนอื่นสามารถอ่าน รับรู้และเข้าใจได้ ผ่านตัวอักษรนั่นเอง ในภาษาไทยของเราเนี่ยเราแบ่งรูปแบบการเขียนหลักๆ ได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆเลยครับ อย่างแรกคือร้อยแก้ว อันนี้จะเหมือนภาษาพูดเลยครับ ตรงไปตรงมาใช้เล่าเรื่องอธิบายต่างๆ ส่วนอีกแบบคือร้อยกรองที่เราคุ้นเคยกันในรูปแบบของกลอนกาบโคลงต่างๆ อันนี้จะมีกฎเกณฑ์ มีฉันทลักษณ์ที่งดงาม เน้นสุนทรียภาพทางภาษาโดยเฉพาะเลย โอเค มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือภาคปฏิบัติครับ เรามาดูคู่มือวิธีทำที่จะเปลี่ยนการเขียนที่ดูยุ่งยาก ให้เป็นระบบและง่ายขึ้นกันดีกว่า ลองนึกภาพตามเป็นแผนที่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้นะครับ หนึ่ง. เลือกหัวข้อที่เราสนใจก่อนเลย สอง. กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าจะเขียนไปเพื่ออะไร สาม. เลือกรูปแบบให้เหมาะสม เช่น จะเขียนเป็นบทความหรือจดหมายดี สี่. วางโครงเรื่องก่อนครับ จัดลำดับความคิดให้ดี และสุดท้าย ห้า. ก็ลงมือเขียนจริงได้เลย การทำตามแผนที่นี้จะช่วยให้งานเขียนของเรามีทิศทางไม่หลงประเด็นแน่นอน และทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้งานเขียนชิ้นหนึ่งมันดี ไม่ว่าจะเขียนอะไรก็ตามนะครับ ลองจำหลักการเหล่านี้ไว้เลย ข้อมูลต้องถูกต้อง ภาษาต้องชัดเจน อ่านแล้วเข้าใจง่าย กระชับตรงประเด็น มีความสร้างสรรค์ให้น่าจดจำ และที่สำคัญที่สุดเลย ต้องเขียนด้วยความรับผิดชอบต่อคนอ่านและสังคมด้วยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูเคล็ดลับสั้นๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อการพัฒนาทักษะการเขียนของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง คือการเขียนเนี่ยมันก็เหมือนทักษะอื่น ๆ เลยนะครับ ยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่ง การอ่านเยอะ ๆ ช่วยเปิดโลกของเรา การรับฟังคำวิจารณ์ ช่วยให้เราเติบโต และที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือเขียนอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบแค่เริ่มจากเรื่องใกล้ ๆ ตัวก็ได้แล้ว อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างเครื่องมือที่ช่วยเรื่องความถูกต้องของการสะกดคำเลยนะ บทอาขยานสุดคลาสสิกสำหรับจำคำ ยี่สิบ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วน เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ช่วยให้เราเขียนภาษาไทยได้แม่นยำขึ้น ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่หลักการเขียนยากๆ ก็ยังมีวิธีช่วยจำที่สร้างสรรค์แบบนี้ได้เหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของมารยาทในการเขียนครับ เราต้องใช้ภาษาที่สุภาพ เขียนอย่างมีเหตุผล และที่ขาดไม่ได้เลยคือการให้เกียรติผลงานของคนอื่น ไม่คัดลอกผลงานใคร นี่คือจรรยาบรรณพื้นฐานของนักเขียนทุกคนเลยครับ เอาละครับ เราได้เห็นกันไปหมดแล้ว ทั้งพลัง ทั้งกระบวนการของการเขียนคำถามสุดท้ายจึงอยู่ที่แต่ละคนแล้วละครับว่า แล้ววันนี้จะเริ่มต้นเขียนอะไรดี ไม่ว่าจะเป็นแค่บันทึกสั้นๆ หรือไอเดียเจ๋งๆ ที่อยู่ในหัว การลงมือเขียนนั่นแหละครับ คือการปลดล็อกพลังนั้นด้วยตัวเอง